เทคนิคของพี่เดินนะครับเวลาต้องถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอก็แล้วแต่อย่างแรกเลยอุปกรณ์เราต้องพร้อมพร้อมหมายความว่าเราจะต้องรู้ช็อตก่อนว่าเราจะถ่ายอะไรบ้างจะต้องเตรียมกล้องเตรียมเลนส์อะไรบ้างนะครับอย่างที่2คือพี่เด๋อต้องดู location ดูสถานที่แล้วก็ลองถ่ายดูอย่างกับวันนี้พี่เด๋อจะลอง test ให้ดูว่า1คือเวลาเรามีปัญหาแบบนี้เราแก้ยังไงเราใช้แสงอย่างนี้แล้วจะได้ผลยังไงอันนี้คือเทคนิคที่2คือพยายามที่จะฟังวิทยากรนะครับทำความเข้าใจตรงนั้นแล้วเราจะได้ความรู้พร้อมกับได้ลองอุปกรณ์ไปด้วยนะครับอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอการถ่ายวิดีโอเนี่ยเทคนิคของพี่เด๋อง่ายๆก็คือ 1 พยายามแตกช็อตให้เยอะถ่ายมุมกว้างมุมแคบแทนมุมสายตาเราแทนมุมคนดูแทนมุมกว้างทั้งหมดนะครับแล้วมาตัดต่อกันนะครับทำเป็นคลิปช็อตสั้นๆเนี่ยมาต่อกันนะภาพมันจะดูไหลลื่นและก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับสรุป3เทคนิควันนี้ก็คือ 1 อุปกรณ์ต้องพร้อม 2 ต้องศึกษาวางแผนการถ่าย 3 ลำดับเรื่องราวให้ดีถ่ายมาเยอะๆแล้วมาตัดต่อเอาสำหรับวิธีการเลือกไฟของพี่เด๋อเนี่ยนะครับอย่างแรกคือไฟ LED ที่เราใช้เนี่ยหนึ่งคือคุณภาพจะต้องดีคุณภาพต้องดีหมายถึงว่า1คือจะต้องเรื่องสีต้องตรงนะครับแล้วก็กำลังของไฟนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมหน้าไฟที่เราต้องใช้3อย่างหลักๆที่เราต้องใช้เลยนะครับส่วนวิธีการที่เราจะเลือกแบบไหนแรงแค่ไหนเนี่ยที่อยากจะให้ดูจากงานที่เราทำนะครับอย่างเช่นงานไลฟ์สดง่ายๆคนเดียวหรืองาน production ใหญ่กำลังไฟเราก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับอุณหภูมิสีเราต้องการเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิสีที่มันเยอะมากขึ้นไหมต้องเป็น bicolor ไหมเราต้องศึกษาดูให้ดีการที่เราใช้ไฟ bicolor เนี่ยมันเท่ากับว่าเราจะเปลี่ยนบรรยากาศของแสงสีในภาพนั้นได้3คืออุปกรณ์หน้าไฟอุปกรณ์หน้าไฟคืออะไรก็คือพวก softbox ร่มหรือว่าโคมที่เราใช้อันนี้คือแสดงถึง character ของแสงที่เราจะทำออกมาวันนี้พี่เด๋อได้ใช้ไฟที่ในงานนี้ก็คือได้ใช้ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยทั้งหมดเลยคือกำลังไฟแล้วก็ประเภทของไฟแล้วก็อุปกรณ์หน้าไฟ3เรื่องนี้สำคัญมากๆ
สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะฮะวันนี้เองเนี่ยเป็น Workshop ของ Panasonic Lumix X Big Camera ก็จะเป็น Workshop ดีๆ ที่จัดขึ้นสำหรับคนที่ใช้กล้อง Panasonic Lumix ซึ่งใน Workshop เองเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอ รวมถึงวิทยากรวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆ ก็คือเราได้พี่เด๋อซึ่งเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องของการจัดแสงการจัดไฟในการถ่ายทั้งงานภาพนิ่งและก็งานวิดีโอครับซึ่งพี่เด๋อเองเนี่ยก็จะมาแนะนำเรื่องของการจัดแสงจัดไฟเทคนิคการถ่ายภาพ เรามี station ที่เป็นการเต้นแทงโก้นะฮะอันนี้ก็สนุกสนานเร้าใจครับ แล้วก็ได้ภาพสวยๆ ได้มุมมองแปลกๆ ที่พี่ใหญ่เชื่อว่าโดยปกติเองเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะถ่ายแบบนี้ รวมถึง station ที่เป็นบัลเล่ต์อันนี้ต้องบอกว่านอกจากแสงสวยแล้ว scene เองเนี่ยนะครับตัวแบบก็สวยมากๆ ก็ได้ความสวยได้ความสง่างามของนักเต้นบัลเล่ต์ให้ลองถ่ายวิดีโอ แล้วก็ภาพนิ่งกันครับ
วันนี้ก็ดีใจนะครับผมที่เข้ามาจัดร่วมกิจกรรมกับ BIG Camera นะครับวันนี้เป็น Workshop แรกนะครับของปีพุทธศักราช 2567 นะครับผมเป็นปีแรกที่เราทำให้กับลูกค้า Lumix นะครับที่ซื้อผลิตภัณฑ์จากตัวกล้องนะครับจาก BIG Camera สำหรับในส่วนกิจกรรม Workshop นะครับที่ทาง Panasonic ร่วมกับในส่วนของ BIG Camera นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกล้อง Lumix ทุกท่านนะครับที่ซื้อจาก BIG Camera สามารถเข้าร่วมกิจกรรม Workshop นะครับโดยปีนี้เนี่ยคอนเซปต์ของ Panasonic เองก็คือเน้นให้ลูกค้าครับได้ใช้ประสิทธิภาพของกล้องให้สูงที่สุดนะครับโดยเฉพาะในหมวดของด้านวิดีโอ ในเรื่องของตัว Workshop นะครับก็คือเน้นในเรื่องของกิจกรรมการถ่ายด้านวิดีโอนะครับแล้วก็ใช้ฟังก์ชันต่างๆของ Lumix ให้มีอย่างประสิทธิภาพนะครับโดยสถานที่นะครับทาง Panasonic และก็ BIG Camera ก็ได้คัดสรรสถานที่นะครับโดยเฉพาะสถานที่ที่ดีๆ รวมถึงวิทยากรนะครับระดับแนวหน้าของเมืองไทยเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ต่างๆให้กับลูกค้าเพื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของกล้อง Lumix ให้เต็มประสิทธิภาพสำหรับคอร์สแรกนะครับที่ Panasonic ได้เลือกวิทยากรนะครับคำพี่เด๋อนะครับผมมาเป็นวิทยากรที่ถ่ายทอดประสบการณ์การใช้งานของกล้องนะครับโดยพี่เด๋อเองนะครับก็มีคุณสมบัตินะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพสตูดิโอนะครับการถ่ายภาพเรื่องของการใช้ไฟรวมถึงคลิปวิดีโออันนี้พี่เด๋อก็มีประสบการณ์ก็สามารถเอาประสบการณ์ที่ดีนะครับมาถ่ายทอดให้กับลูกค้ารวมถึงแนะนำเทคนิคต่างๆของการใช้งานกล้อง Lumix ด้วยครับ
สำหรับช่วงเช้านะครับพี่เด๋อก็มีการแนะนำอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการตั้งค่ากล้อง Lumix เพราะวันนี้เนี่ยเป็นการ Workshop เกี่ยวกับกล้อง Panasonic Lumix นะครับแล้วก็เรื่องของการตั้งค่ากล้องต่างๆ ยังไม่พอยังมีเรื่องของการ set up เรื่องไฟด้วย ตรงนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Workshop ของทาง BIG Camera เนี่ยมันดี เพราะว่ามีวิทยากรที่มีความรู้จริง ๆ แล้วก็มีอุปกรณ์เนี่ยให้เราได้ลองจับของจริงด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น Workshop ที่คุณควรจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ
เทคนิควันนี้นะครับผมที่ได้เรียนรู้มาก็เป็นเรื่องของการฝึกใช้มุมกล้องนะครับแล้วก็การเรียนรู้กล้องพื้นฐานนะครับแล้วก็ผมได้เรียนรู้จากข้างในของการเรียนกับข้างในนะครับก็ได้เห็นมุมแสงได้เห็นพี่พิธีกรหรือพี่เต๋อนะครับพูดถึงแบบว่าการถ่ายมุมกล้องเนี่ยแสงมันหายไปแล้วบางทีอ่ะมันก็ไม่สามารถเอาช่วงเวลานั้นกลับมาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดู location ดูช่วงเวลาดูสถานที่ให้ดีครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้อีกหลายอย่างเลยครับ
ก็วันนี้ได้คำแนะนำจากทางวิทยากรหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางซีนนะครับ การดูแสง การจัดไฟ แล้วก็การจัดการตัวแบบกับการเล่าเรื่องนะครับผม ซึ่งถามว่าช่วยได้ไหมต้องบอกว่าช่วยในการทำงานได้มากนะครับผมยิ่งการถ่ายภาพนะครับวิดีโอครับผมซีนของฐานแทงโก้นะครับซึ่งตัวแบบนะครับมีการเต้นแทงโก้สดๆให้เราได้ถ่ายเลย ซึ่งเราก็ได้ทดลองนะครับว่าประสิทธิภาพฟังก์ชันของการ tracking ตัวแบบครับของกล้องดีขึ้นมากขนาดไหนนะครับซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากครับผม track ได้ดีประสิทธิภาพดีจริงๆ แล้วก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณวิทยากรนะครับเป็นมืออาชีพอย่างมากครับผมให้ความรู้ได้ครบถ้วนตอบคำถามได้เป็นอย่างดีครับผมการทดสอบตรงนี้ครับต้องถือว่าดีมากครับสำหรับลูกค้าเพราะว่าเราได้ใช้งานจริงนะครับบนสถานที่จริงได้ไฟล์กลับไปทำนะครับแล้วก็ได้เห็นประสิทธิภาพใหม่ๆของอุปกรณ์ที่เราต้องการจะซื้อครับผมซึ่งต้องขอบคุณทั้งทาง BIG Camera แล้วก็ทาง Panasonic มากครับสำหรับการจัดการอบรมครั้งนี้ขึ้นครับผมสำหรับ Workshop กับ BIG Camera นะครับแนะนำว่าเป็น Workshop ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับสมควรที่จะได้มาเรียนรู้นะครับกับ Workshop ดีๆกับที่ BIG Camera ได้จัดให้นะครับอยากบอกว่าอยากเชิญชวนนะครับลูกค้า Big ทุกท่านที่ได้ซื้ออุปกรณ์จาก BIG Camera ต้องมาที่ Workshop นี้ครับผม